ท่านเตรียมตัวให้เร็วก็แล้วกันอย่าช้าในการขึ้นเวทีเอาสามยกสามยกไม่มีแรงกดดันจัดไปสามยก เพชรน้องแก้มเปรี้ยวหวาน
คู่มวยชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ให้ส่งใบกรอกประวัติด้วยนะครับ ตอนนี้มี พิมพ์นิยมส่งมาแล้วพลอยมณีส่งมาแล้วเหลือยอดยาหยี แล้วก็ เพชรน้องพลอยนะครับ ให้มารับไปกรอกประวัติด้วยนะครับถ้ายังไม่ ไม่ไม่รับให้มารับด่วนนะครับ คู่มวยตามที่ดีเจจอยแจ้งนะครับ
เราก็แจ้งตามทีมงานโปรโมเตอร์จัดเลี้ยงไว้ให้แล้วค่ะ ตามนี้พี่น้องไปตามสเต็ปเลยครับ ไม่เยอะกับวันนี้คู่มวยไม่เยอะ บนเวทีสามยกรู้กันไม่มีแรงกดดัน แดงนี่เพชรน้องแก้มน้ำเงินเปรี้ยวหวานเนี่ย มาดูมาชมอาวุธของทั้งคู่ ไม่มีทุนการศึกษาก็ใส่กันให้เต็มที่ วรกฤษจันทราพรครับหนึ่งในทีมงานชุดหนามไผ่ นำทีมโดยท่านร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสาย ทีเด็ดสายธนูสุรศักดิ์ศรีคราม ร้อยตำรวจเอกพิทยาสุขสิริอ่า
โอ้โหสนุกครับมามวยสามยกครับ ผ่านยกแรกครับในนกกิ๊บควายงามครับทีมงานเสียคาถาเพชรจาก หนองคับคาทีมงานปอประธานหัดทีมงานท่านผู้ใหญ่มนิดนะครับ
ค่ะ
ป๋าป๋าประธานหัดจะเชี่ยแห้งเด้อป๋าเด้อ สวสวเจไหวดูดูเล่าหน่อยเด้อเจไหว
พิมพ์นิยมมาที่สองหมื่นนะคะพิมพ์นิยมมาสองหมื่น
โอ้โห เอาแล้ว
น้องพลอยติดต่อเพชรน้ำข้าวมาสองพัน
น
เพชรน้ำข้าวมาสองพัน
สรุปคู่ ยอดยาหยีลงตัวที่ห้าหมื่นนะครับ กับทราบนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ เสี่ยน้อยโมจิซูชิทีมงานครูแหลมนะครับขอบคุณท่าน เกษมสงเมืองด้วยนะครับทีมงาน ชลธีสงเมืองครับมาค่ายใหญ่ครับขอบคุณทีมงานสอโต้ง ขอบคุณทีมงานทางฝั่งอุบลนะครับ ห้าหมื่นนะป้องกันแชมป์นะครับห้าหมื่นห้าหมื่น มาดูยกที่สองนะครับ คู่ที่สามยก ดูครับ ดูครับโอ้โหได้ใหญ่ครับ แดงจากหนองคับคาครับ น้ำเงิน ทีมงานเปรี้ยวหวานครับ น้องแก้ม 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 โอ้จากทุ่งศรีอุดมครับน้ำเงิน ทีมงานคูนวม แต่วันนี้ไม่เห็นเบาตู้สอสมบัติครับ โอ้ยโอ้ยหมัดครับอ้าว โอ้ยดูตัวเล็กตัวเล็กแทงตัวใหญ่ครับ ตัวเล็กตัวเล็กในน้ำเงินครับ โอ้ยหมัดหมัด โอ้ย ตัวเล็กแทงตัวใหญ่ ตัวเล็กแทงตัวใหญ่ โอ้ย เอา ดูแกดูแกตั้งใจครับ เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน โอ้ มวยหญิงนี่หมดแล้วหมดเลยครับไม่เหมือนมวยชายครับ โอ้ย ยังสู้อยู่ครับยังสู้อยู่ครับ ยังสู้อยู่ครับ หมดยก ที่สองครับ อ่า ภาษาไทยเขาบอกว่ามีการต่อน้ำหนักกันเป็นกิโลครับแต่ว่าคู่นี้ถ้าไปแถวบุรีรัมย์เขาบอกว่ากันต่อกันเป็นพูดครับต่อกันเป็นกองเคยเห็นเขาปั่นพูดง้อว่า เออเขาจะต่อกันเป็นหนึ่งพูดสองพูด มันใหญ่แห้งแดงนี่เออเขาต้องบอกว่าต่อกันเป็นพูดต่อกันเป็นกอง อืมโมเมนต่อกันเป็นกิโลเนี่ย คู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปนี่จะเป็น ตะวันทอแสงกับอุ้งอิงนะครับ ครับ ไปกับที่สองพันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มห้า เริ่มเที่ยงนะครับ ที่อบตกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมินะครับ รอบกลางวันเริ่มเที่ยงนะครับมวยแปดสิบคู่ค่าดูห้าสิบบาท รอบกลางคืนคู่เอกครับหมูหิน พอเพิ่มพูนทรัพย์กับรุ่งตะวันบินอุบลนะครับ ดาวไพศาลเกียรติทัพไทยเจอกวนอูสราชนิกุลนะครับมาคู่เอกสองนะครับ ยกสุดท้ายครับ
เอามาดูมาชมครับไร้แรงกดดันก็ว่ากันที่สามยกนะคะ นี่คือมหกรรมมวยหญิงชิงแชมป์ค่ะหน้าที่ประการอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ คู่นี้นี่แดงก็เพชรน้องแก้มน้ำเงินเปรี้ยวหวานค่ะ คู่ต่อไปอยู่ในสภาพที่พร้อมนะ ตะวันทอแสงกับเพชรองอิง ยกสุดท้าย
เอา
ให้พี่น้องเราลุ้นเชียร์ตามอัธยาศัยครับ คู่นี้สามยก ยกสุดท้าย
โอ้ เก่งเล็กเก่งใหญ่ครับ เก่งเล็กเก่งใหญ่ครับเจ๊ไหวสายลุยเสียคาถาเพชรปอประธานหัดเจ๊กิ๊บอ่าน้องกิ๊บควายงาม น้ำเงินนี่คูนวมครับโรงเรียน เอายกสุดท้ายยกสุดท้ายพอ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  โอ้ ชูมือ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 น้ำเงิน